สิ่งที่ฉันไม่รู้ สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้ ก็หัวใจของคน อ่านหนังสือเล่มไหน วนเวียนวกวน แต่ไม่นานก็เข้าใจ บอก สิ่งที่ฉันไม่รู้ สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้ ก็หัวใจ ของคน อ่านหนังสือเล่มใด วนเวียนวกวน แต่ไม่นาน
ครับนี่ก็เป็น
ยังเข้าใจ
ผลงานจากเครื่อง Amplifier ตัวใหม่นะครับที่ทางสำนักพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ได้มีการจัดซื้อขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้ในงานนันทนาการและ งาน Product Training งานสัมมนา ภาคสนามนะครับแล้วก็กิจกรรมหลายอย่างนะครับที่เราจะ จัดขึ้นนะครับ ซึ่ง แอมตัวนี้นะครับมีลักษณะพิเศษก็คือว่า สามารถที่จะเข็นได้นะครับ เนี่ยครับมีที่เข็นนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี ไมค์คู่นะครับไมค์คู่อันนี้ก็มาในชุดนะครับ นอกจากนั้นนะครับใน งวดนี้ที่ซื้อมาเนี่ยเราก็ได้ซื้อ เรียกว่าไมค์นะครับสายยี่ห้อชัวร์ ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับซึ่งเสียงดีมากนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ในสำนักพิมพ์ของเราก็จะมี ไมค์เนี่ยแทบว่าจะทั่วทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนฟังหรือเปล่าแต่ว่าคนร้องน่ะมีแน่นะครับเพราะว่ามีไมค์ให้กับทุกคนได้ร้องนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เครื่องนี้นะครับยังสามารถเล่นเพลงได้จาก CD นะครับหรือว่า DVD นะครับ ขณะนี้ก็กำลังเล่นจาก CD อยู่นะครับซึ่งเป็นไฟล์ประเภทเพลงที่ว่า MP3 นะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ มี thumb drive นะครับแล้วก็สามารถที่จะ เอาเพลงใส่ใน thumb drive อันนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เล่นในเครื่องนี้ได้นะครับ ก็ผลงานของ นักร้องของเรานะครับ จะเป็นยังไง เพราะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวติดตามพวกเราในคลิปหน้า ขอบคุณครับ
บอกเลยจากใจ ว่ารักเธอ